ที่ที่ที่ทำทีหลังมึงอย่าทำเนี่ย มันเป็นคำของ
เนี่ยหลวงพ่อพ่อพัดให้มาพูดเลยเขาบอกให้ให้เงินมาแล้วบอกว่าเอาคำนี้ไปด้วย
เอาคำนี้ไปใส่
ทีหลังมึงอย่าทำก็
อ๋อ
ก็เลยขอพระท่านองค์ท่านชี้นิ้วเลย
คือ เตือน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 
ทีหลังมึงอย่าทำ เตือนสติคนที่ถูก
สติ ที่ถูกจับใช่ไหมที่
คนที่ทำทุจริตอ่า
โกงเงินวัดไป
ใช่ใช่ใช่
คนที่ทำทุจริตอะไร
ท่านท่านบอกว่า
หลวงพ่อพัดบอกมาอ่า
มันเป็นธรรมบ้านๆนะ ท่านก็เป็นคนบ้านๆอ่าเขาบอกว่าทีหลังมึงอย่าทำ
ใจ
อ๋อ
สวยพี่สวย
ทำชั้นล่างด้วย
เอาเหรอฮะ
เหมือนกันเลย
สิบห้าสิบหก
ยังไม่จบยังไม่จบ
อ๋อ ใครออกใครออกแบบครับเนี่ย
นะ
ใครออกแบบฮะ
นี่ไอ้เนี่ยเอามาทีแรกมันเป็นห้องเป็นห้องของของ
อ๋อ
FBI
เป็นของ FBI หมดเลย
ในการประชุมงาน เราเราย่อของ FBI มาแล้วก็มาทำ
อืม
แล้วก็ตั้งเป็นได้เลย ได้เงินหลวงพ่อพัฒน์มา
ใช้ใช้งบงบประมาณจากหลวงพ่อพัด
หลวงพ่อพัฒน์สองล้าน
ค่อยๆเป็นค่อยไป ผมทันอยู่
แต่ ดูเหมือนอันนี้เลยในในศาลอะ
จริงมันใช้สายไอ้สาย
ห้อง พยานอะ
ไฟที่เป็นสายอะแล้วเป็น LED อ่ะห้อยมันล้อมก็ได้
ใช่ไหม
ได้ครับนั่นที่มันเป็นนี่หน่อยไหมที่มันเป็นสาย
อ๋อเป็นสาย เป็นสายวงรอบใช่ไหมแล้ว
อ่า ใช่
ซื้อ Shopee ได้ครับนาย
ก็
มีไอ้นั่นไม่แพงฮะ
เราต้องเสียบปลั๊ก
เป็น LED
ใช่ไหม
99 บาทครับ
มันเป็นเป็นสายประกบอยู่ข้างๆใช่ไหมให้มันขึ้นแสงหน่อยใช่ไหม
99บาท
แล้วแล้วแล้วมันทำยังไงได้มันมันกดยังไงได้มันถึงเป็นแสงออกมา
ก็คือเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดไฟแต่ว่ามันจะรอบได้
แต่แต่สายสายมันจะ
แต่ต้องแอบสาย
สายมันแอบไม่ได้มันก็ไม่.